สวัสดีครับ
ท่านนช
พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยผู้พี่น้องผู้รักความยุติธรรมที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้มาเยอะมากครับน่าชื่นใจจริงๆครับท่านวีระครับ
ท่าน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 นชครับ ท่านน
ครับ
นช thaksin ครับ
ครับใช่แล้วครับ
คนที่ฟัง
ภาคภูมิใจมาก
ฟังอยู่เดี๋ยวนี้ประมาณเกือบแสนคนเนี่ยเขาส่งเสียงจนกลบเสียงท่าน ผมจะขอความกรุณาเขาก่อนนิดนึงว่าให้เขาเงียบนะครับเพราะว่าทุกคนอยากฟังเสียงท่านเหลือเกิน
ครับ ครับครับ
เราสองคนคงไม่มีอะไรจะต้องพูดกันแต่ว่าผมจะพูดแทนเขาบอกว่า เขารักท่านเหลือเกินนะท่านจะว่ายังไงอ่ะ
โอ้เป็นเป็นเป็นกำลังใจที่ทำให้ผมอยู่ได้ทุกวันนี้แหละครับ เขาบอกว่าคนที่โดนอย่างผมเนี่ยแค่รักษาลมหายใจตัวเองไว้ก็ลำบากเต็มทีแล้ว ถ้าไม่มีพี่น้องประชาชนให้กำลังใจอย่างนี้ก็คงอยู่ไม่ได้หรอกครับ
ครับ คือ ผมมีคำถามจะถามท่านอยู่หลายคำถามแต่ผมไม่สามารถที่จะพูดตั้งคำถามกับท่านเพราะว่าพี่น้องจำนวนแสนเนี่ยอยากฟังเสียงท่านพูดกับเขามากกว่า
ครับ ครับ
ท่านมีอะไรที่จะพูดกับพี่น้องประชาชนที่เขารักท่านเขาคิดถึงท่าน ท่านพูดยาวไปได้เลยครับ
ครับ ครับขอบคุณครับท่านวีระครับสวัสดีครับพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยพี่น้องผู้รักความยุติธรรมที่เคารพรักทุกท่านครับ จำเสียงผมได้ไหมครับ ที่รู้รู้
ได้ ได้ยินไหมครับ
ที่รู้รู้ ได้ยินครับได้ยินครับ
ได้ยินเสียงตอบรับอย่างชัดเจนใช่ไหมครับ
ครับได้ยินครับขอบพระคุณครับ
เชิญว่าต่อเลยครับว่าต่อเลยครับ
ครับ ที่รู้รู้ผมคิดถึงท่านนะครับ ผมคิด ผมคิดถึงเวทีปราศัยครับ เพราะว่าเวลาปราศัยเนี่ย ได้เห็นปฏิกิริยากับอารมณ์ของพี่น้องประชาชนรวมทั้งสายตาด้วยมันทำให้มีความรู้สึกเหมือนเราเอาหัวใจพูดกันครับ ท่านคิดถึงผมบ้างไหมครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสำหรับกำลังใจครับ
คิดถึงใจจะขาด
ท่านวีระครับ
ครับผม
ผมยังไปผมยังไปไม่ได้
ครับ
ทั้งทั้งที่คิดถึงไปไม่ได้เพราะเขาสั่งให้จำคุกผมสองปี
ครับ
พอผมไม่ไปอายุความสิบปีแสดงว่าเขาต้องการเอาผมไว้เมืองนอกสิบปี ผมเลยถามว่าพี่น้องจะเก็บผมไว้ต่างประเทศนานขนาดนั้นไหมครับ
อ๋อ
ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าวุ่นวายกันหมดเพราะรู้ว่าผมจะโฟนอิน
ครับ
เขากลัวว่าผมจะพูดยุยงให้แตกแยกกัน โธ่ ผมไม่ใช่หัวหน้าม็อบนะครับ ถึงจะโดนยัดเยียดยัดถึงจะโดนยัดเยียดคุกให้
ถ่ายเข้าห้อง
ก็ยังเป็นอดีตนายกนะครับ ก็คงต้องห่วงบ้านเมืองห่วงพี่น้องประชาชนและสำนึกต่อชาติบ้านเมืองอย่างเดิมนะครับ
ครับ พี่น้องประชาชนที่นี่เนี่ยนะครับเขาก็เป็นคนรักความยุติธรรมรักกฎหมาย
ครับ
เขาก็ไม่ว่าอะไรหรอกครับถ้าหากว่าใครจะจัดการกับท่านโดยการใช้กระบวนการของกฎหมายตามปกติ
ถูกต้องครับ
ไม่มีปัญหาแต่ที่มันมีปัญหาเนี่ยเพราะคนที่นี่เขาลงมติแล้วครับว่ากระบวนการยุติธรรมที่ใช้ดำเนินการกับท่านนั้น
ถูกต้องครับ
ใช้ไม่ได้เลย
ไม่ใช่ฮะเขาใช้กระบวนการ ท่านวีระครับเขาใช้กระบวนการยุติความเป็นธรรมฮะ
ครับผม อ่า
พี่น้องครับท่านคิดไหมว่าอดีตนายกคนหนึ่งเนี่ย ที่เคยเป็นที่ยอมรับชนะการเลือกตั้งถล่มทลายถึงสองครั้งล่าสุดได้สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจากห้าร้อย เป็นประวัติศาสตร์ แต่กลับโดนลอบฆ่า โดนปฏิวัติ แต่การปฏิวัติเนี่ยปกติเขาทำกันตอนที่รัฐบาลไม่ดีอันนี้รัฐบาลยังมีคะแนนนิยมสูงมาก มันฝืนความรู้สึกประชาชนส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ มันถึงได้ มันถึงได้ยุ่งอย่างทุกวันนี้ไงครับเพราะดันเอาปฏิปฏิวัติตอนที่ประชาชนยังชื่นชมรัฐบาลอยู่
รวมความแล้วนะครับที่
พี่น้องครับ นะ
ที่เขาพิจารณากันในวันนี้เนี่ยฟังแล้วก็คือว่าความแตกแยกจริงๆของสังคมไทยนั้นนะมันเกิดเพราะการปฏิวัติเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนสี่เก้า
ใช่ครับมันต้อง มันต้องการจัดการกับคนคนเดียวโดยเอากระบวนการยุติธรรมให้ยุติความเป็นธรรมหมด
ครับ
ไม่หลุดไม่หลุดน่าจะเช็คว่าหลุดหรือเปล่า
ทีนี้เราเราก็จะช่วยกันในฐานะท่านเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีแน่นอนที่สุดท่านต้องรักชาติท่านต้องรักประชาชน
นั้น ครับ แน่นอนครับ
ท่านรักสถาบันเทิดทูนสถาบันทุกสถาบัน
แน่นอนครับ
เพราะฉะนั้นเราจึงจะต้องเริ่มต้นความรักของคนในชาติหรือสมานสามัคคีคนในชาติแต่มันต้องสมานสามัคคีด้วยกันความยุติธรรมพื้นฐานต้องมีอันนี้เป็นข้อต้นใช่ไหมท่าน
แน่นอนครับ ปกติเนี่ยท่านวีระครับการต่อสู้ทางการเมืองที่เกิดขึ้นจนมีการเปลี่ยนแปลงการเมืองครั้งสำคัญในทั่วโลก ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา
ครับ
เกิดจากการต่อสู้ทางอุดมการณ์และการไม่ได้รับความยุติธรรมทั้งสิ้น
ใช่แล้ว ผมกับท่านสองคนเนี่ยรู้รสชาติ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ความ ความไม่ยุติธรรมนี่แหละครับ มันเป็นเหตุแห่งการที่ทำให้ประชาชนต้องมารวมตัวกันต่อสู้ เพื่อที่จะให้ความยุติธรรมกลับมาสู่สังคมของเขาครับ
ครับ
พี่น้องครับ ผม ทั้งครอบครัวครับ ถูกทำร้าย ไม่ว่าจะเป็นการอายัดทรัพย์ที่หากินมาได้ทั้งชีวิตก่อนเข้าการเมือง ไม่ว่าจะเป็นการสั่งจำคุก ไม่ว่าจะเป็นการตั้งข้อหาทั้งครอบครัวแม้กระทั่งเลขาก็ยังไม่เว้น
แต่ว่าท่านครับ
ครอบครัวต้องแตกกระสานสั้นเซ็นพ่ออยู่ทางแม่อยู่ทางลูกอยู่ทาง แต่ความเดือดร้อนของผมในครอบครัวถ้าเปรียบเทียบกับประเทศต้องเสียหายนี่ถือว่ายังเล็กน้อยครับ
นั่นสิครับนี่แหละครับ
ผมทนได้แต่ว่าปัญหาคือประเทศมันจะย่อยยับ ท่านวีระครับ
เห็นตรงเห็นตรงกันเลยครับท่านครับ
ครับ
ปัญหาของท่านและครอบครัวของท่านหนักหนาสาหัสก็จริงอยู่ แต่เมื่อเทียบกับความทุกข์ของคนไทย
ใช่ครับ
ปัญหาที่กำลังจะถาโถมเข้าคนไทยผมเชื่อว่าคนอย่างท่านต้องมุ่งแก้ปัญหาของคนไทยทั้งประเทศก่อนแน่นอนถูกไหมครับ
แน่นอนครับแน่นอนครับ
อ่า
ท่านวีระครับ
ครับผม
ผมนี่นะเป็นคนบ้างานที่ภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็นพวก hyperactive
ก็นั่นแหละท่านนะทำแต่งานไม่รู้จักประชาสัมพันธ์ตัวเองบ้างเลย
แหมมัน <laughs> มันความสุขเวลาทำงานแล้วมันสำเร็จคุณวีระครับ
ครับ
เวลาผมถูกนี่เขาไล่คนบ้างานออกไปตอนปฏิวัติ แล้วเขาไปเอาคนที่เลี้ยงหลานอยู่ที่บ้านเรียกมาช่วยทำงานทีเถอะ นี่ระหว่างผมอยู่อังกฤษผมไม่มีอะไรทำก็กลัวจะสมองฝ่อตัวเหงา ก็ไปซื้อทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ มาบริหาร
ครับ
ก็ ตอนหลังมานึกว่าจะได้เงินคืนเขาก็ยังไม่ถอนอายัด
อ๋อ
ผมก็เลยต้องขายทีมไป ขายขายทีมให้กับพวกเชคที่อาบูดาบี
แล้วแล้ว
พอจะมีกำไรไว้เลี้ยงครอบครัวไว้ใช้จ่ายระหว่างที่ต้องชดใช้กรรมที่ตัวเองไม่ได้สร้างอยู่เมืองนอกนี่แหละครับ
อ่า
ตอนนี้พอเขาเห็นว่าผมทำงาน ระดับโลกสำเร็จเขาก็มีนักธุรกิจหลายประเทศมาชวนไปทำธุรกิจผู้นำหลายประเทศมาขอให้ผมไปเป็น เขาเรียกว่าเป็น ราษฎรกิตติมศักดิ์
อ๋อ
เพื่อช่วยคิดแนวทางในการแก้ปัญหาความยากจนของเขา ผมนึกๆก็ภูมิใจครับแต่ลึกๆก็เศร้าใจคุณวีระ
ครับ
เพราะทำให้ใครก็ได้ในโลกนี้แต่ทำให้ประเทศตัวเองไม่ได้
นี่สิครับ แต่ผมเชื่อว่าผมเชื่อว่าถ้าเป็นการเรียกร้องของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ
พี่น้องครับ
ซึ่งทำกันอย่างเรียบร้อยสงบสันติปราศจากอาวุธแต่เป็นการเรียกร้องให้คนมีฝีมือมาทำงานให้กับประเทศชาตินี่ผมว่ามันเป็นไปได้นะครับท่าน
หลุดไปป่ะพี่
ครับแน่นอนครับ
เป็นไปได้
แน่นอนครับท่านวีระครับพี่น้องครับ
ได้ยินนะเปล่าคะ
ไม่มีใครนะที่จะเอาผมกลับประเทศไทยได้หรอกครับนอกจากพระบารมีที่จะทรงมีพระเมตตาหรือไม่ก็พลังของพี่น้องประชาชนเท่านั้นจริงไหมครับ
ชัดนะเปล่าคะ